อ่อมปลานิลใส่ดอกหอม ผักชีลาวค่ะ ฝีมือยายยอย เมนูวันนี้ แกงอ่อมปลานิลใส่ดอกหอมนะคะ เครื่องแกงก็มีพริกแกงตำไว้นะคะ น้ำปลาร้า มะเขือเทศค่ะ น้ำเดือดแล้วใส่พริกแกงค่ะ ใส่พริกแกงนะคะ วันนี้เราจะใส่หม้อใหญ่นะคะ เพราะว่าปลาเราเยอะ ใส่ปลาลงไปเลยค่ะ <laughs> ไม่คนนะคะ กระทะฮ้าง หม้อฮ้าง นอกจากหม้อ พอท่วม ใส่น้ำพอท่วมปลานะคะ วันนี้ปลาตัวใหญ่ ปลานิลนี่ยายยอยก็ซื้อแบบที่เขาทำเรียบร้อยนะคะ เลือกที่เหงือกแดงๆ นะคะ เป็นปลานิลที่ตายแล้วนะคะ ยายยอยไม่ซื้อปลาเป็นค่ะ รอให้เดือดนะคะ ผิดขั้นตอนอีกแล้ว ตอนแรกว่าจะใส่มะเขือเทศก่อน แต่ไม่เป็นไร ใส่ไปทีหลังก็ได้ <laughs> ใส่มะเขือส้ม จะได้รสออกรสเปรี้ยวนะคะ โอ้ย ถ่ายเอง อันขากล้องก็บ่มี ก็จั่งซี้ล่ะ เอาปิดฝาไปก่อน ต้มไว้รอให้เดือดนะคะ แล้วเราก็จะใส่ดอกหอมลงไปนะคะ เราจะไม่ใส่น้ำเยอะ เพราะว่าในดอกหอมจะมีน้ำด้วย เริ่มเดือดแล้ว เดี๋ยวเราจะใส่น้ำปลาร้านะคะ แล้วก็ผงนัวที่เราใส่ไปในน้ำปลาร้าแล้ว น้ำปลาร้าค่ะ เอา ควันโขมงโฉงเฉง ใส่ดอกหอมลงไป ฝา เดือดสักพักหนึ่งนะคะ เราก็ค่อยชิมรสว่าเป็นยังไง แล้วค่อยใส่ผักชีเป็นสุดท้ายนะคะ นี่ค่ะ พอเดือดเรียบร้อยแล้ว ชิมรสเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็เหลือขั้นตอนสุดท้าย ผักชีลาวค่ะ ใส่ไปเลย ใส่ไปเลยก็เป็นว่าสุกเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟนะคะ อ่อมปลานิลใส่ดอกหอม ผักชีลาว สูตรยายยอยเองค่ะ ทำเองกินเอง อยากใส่อะไรก็ใส่นะคะ